แน่นอน นี่คือรีวิวที่น่าดึงดูดที่สุดของ MiG 29 รุ่นปี 2025 สำหรับช่อง YouTube ของคุณ AUTO PULSE ในภาษาไทยความยาวประมาณ 500 คำ ขีดขีดขีด MiG 29 ปี 2025 สุดยอดนักล่าทางอากาศที่ยังไม่เคยยอมแพ้ต่อกาลเวลา รีวิวโดย AUTO PULSE สวัสดีครับแฟนๆ AUTO PULSE ทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับหนึ่งในตำนานแห่งเวหา ที่กลับมาอัปเกรดใหม่ในปี 2025 นั่นคือ MiG 29 เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากรัสเซียที่ครองฟ้าทั่วโลกมายาวนาน และในเวอร์ชันล่าสุดนี้บอกเลยว่า เก่าแต่เก๋า ยังไม่เพียงพอจะอธิบายความเทพของมัน ดีไซน์ดุดันตามแบบฉบับยุคสงครามเย็น แต่ทันสมัยขึ้น รูปลักษณ์ภายนอกของ MiG 29 ปี 2025 ยังคง DNA ดั้งเดิมไว้ครบถ้วนปีกทรงแหลมโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่ออกแบบเพื่อความคล่องตัวสูงสุด แต่เพิ่มวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเข้ามา ลดน้ำหนักตัวเครื่องและเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง ท่อไอพ่นคู่ขนาดใหญ่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ พร้อมติดตั้งระบบลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ Stealth Coating ระดับใหม่ที่ทำให้ศัตรูต้องกุมขมับ เทคโนโลยีภายในยกระดับเป็นยุค 5G เต็มตัว ภายในห้องนักบินถูกรีดีไซน์ใหม่หมด มี HUD แบบ 3D จอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยประมวลผลเป้าหมายอัตโนมัติ และการเชื่อมต่อข้อมูลกับ UAV และระบบรบอื่น ๆ แบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียมถือเป็นก้าวกระโดดจาก MiG 29 รุ่นก่อนแบบชัดเจน สมรรถนะการบินเร็วแรงดุเดือด MiG 29 ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ RD 33 MK รุ่นอัปเกรดดันแรงถึง 9,000 กิโลกรัมต่อเครื่องยนต์ความเร็วสูงสุดแมท 2.25 หรือราว 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไต่ระดับได้เร็วสุดใจพร้อมระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่แม่นยำทำให้เครื่องบินลำนี้เหมาะกับการรบทั้งระยะประชิดและระยะไกลอย่างแท้จริง อาวุธเต็มแม็กพร้อมลุยทุกสมรภูมิ MiG 29 ปี 2025 รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R77 R73 รุ่นใหม่ล่าสุดพร้อมระบบนำวิถีอินฟราเรดและเรดาร์ติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน ติดตั้งปืน GSH 30-1 ขนาด 30 มิลลิเมตร และสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีหรือจรวดอากาศสู่พื้นได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจคุ้มกันหรือลุยเดี่ยวล้ำลึกก็เอาอยู่ สรุปตำนานที่ยังไม่จบ MiG 29 ปี 2025 คือเครื่องบินที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการความแรง ความคล่องและงบประมาณที่ไม่บานปลายใครว่าของเก่าไม่เจ๋งบอกเลย MiG 29 รุ่นใหม่นี่แหละตัวจริงเสียงจริงของสนามรบสมัยใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม AUTO PULSE เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดมันแบบนี้อีกนะครับ